สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงรายการ Teenage Girl กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยรายการยังไม่มีการอัปเดตเลยนะคะ ว่าช่องทางไหนเนี่ยที่จะทำซับไทย ยังไงนะคะ ก็จะต้องรอติดตามการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Teenage Girl เนี่ยนะคะ ก็หลังจากที่มีการออกอากาศให้ชมไปใน EP ที่1เนี่ยก็เรียกได้ว่ากระแสพูดถึงเนี่ยก็มีอยู่หลายประเด็นเลยนะคะสำหรับประเด็นแรกเนี่ยก็คือมีผู้แข่งขันนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยมองว่าน่าจะเข้ารอบลึกๆไปได้ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะ ที่พวกเธอเนี่ยก็ตกรอบไปนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคะที่มีกระแสพูดถึงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยก็คือการโหวตนั่นเอง โดยในรายการเนี่ยนะคะใน EP ที่1เนี่ยมีผู้แข่งขันนะคะ จะแสดงโชว์ให้เห็นในจอก่อนนะคะแล้วก็จะให้ผู้ชมเนี่ยนะคะในห้องส่งเนี่ยเป็นคนกดโหวตให้กับผู้แข่งขันนะคะ โดยขณะโชว์เนี่ยถ้าได้คะแนนมากกว่า 75% เนี่ยเหมือนว่าประตูเนี่ยนะคะก็จะถูกเปิดออกแล้วก็จะได้ชมโชว์ของผู้แข่งขัน จากนั้นเนี่ยนะคะกรรมการก็จะเป็นคนตัดสินผู้แข่งขันนะคะ โดยตัดสินเป็นรายบุคคลนั่นเอง แล้วพอกติกามาในรูปแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นที่พูดถึงมากขึ้น เพราะว่าใน EP ที่ 1 นี้เนี่ยมีทั้งโชว์ที่แบบว่าไม่สามารถผ่านการโหวต 75% ไปได้นะคะของผู้ชมในห้องส่ง แต่ว่าก็มีบางโชว์นะคะที่หลายคนเนี่ยมองว่าความสามารถของพวกเธอเนี่ยยังไม่มากพอ แล้วก็ทำโชว์ได้ไม่ดี แต่ว่าสามารถผ่าน 75% ไปได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเราจะขอยก 2 โชว์นะคะที่มีการพูดถึงมากที่สุด แล้วก็มีการเปรียบเทียบขึ้นนะคะสำหรับโชว์เพลง River นะคะของ2ผู้แข่งขันอย่างคังอึนอูแล้วก็ซงเยริมเนี่ยนะคะที่พวกเธอเนี่ยได้โชว์ความสามารถทั้งในการร้องที่แข็งแรงนะคะ ที่ถือว่าร้องได้ดีมากๆ แล้วก็การเต้นของพวกเธอนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มาก แต่ว่าการโหวตของพวกเธอเนี่ยนะคะกลับสวนทางกัน เพราะว่าคะแนนโหวตของพวกเธอจากห้องส่งเนี่ยไม่ถึง 75% นะคะทำให้พวกเธอเนี่ยนะคะตกรอบไป โดยที่กรรมการเนี่ยยังไม่ได้ทำการตัดสินเลยนะคะ ส่วนอีกโชว์หนึ่งนะคะที่มีการเปรียบเทียบกันกับโชว์ของ River นั่นก็คือโชว์เพลง Non-Stop ของวง Oh My Girl นะคะสำหรับคนที่โชว์เพลงนี้นะคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นปีที่2นะคะ อย่างคิมเยซอแล้วก็คิมซอจินนั่นเอง ซึ่งพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยนะคะทำโชว์ได้ไม่ค่อยดีนัก ควบคุมเสียงร้องเนี่ยนะคะก็ยังไม่ดี แล้วการแสดงของพวกเธอเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าพวกเธอทั้งสองคนนะคะ ก็ถือว่ามีความน่ารักแล้วก็สดใสนะคะ ทั้งผู้ชมในห้องส่งแล้วก็กรรมการเนี่ยก็มีการหัวเราะเอ็นดูในความน่ารักของพวกเธอนะคะ แต่ว่าก็มีจุดที่ทำให้กรรมการเนี่ยตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคะแนนโหวตจากห้องส่งของพวกเธอเนี่ยนะคะผ่าน 75% ทั้งๆที่โชว์ River เนี่ยนะคะถือว่าสมบูรณ์แบบเลย แต่ว่าพวกเธอเนี่ยไม่สามารถผ่านรอบ 75% ได้นะคะ ก็เลยเป็นกระแสที่พูดถึงนะคะว่าผู้ชมในห้องส่งเนี่ยสนใจรูปร่างหน้าตามากกว่าความสามารถ และประเด็นนี้เองนะคะทำให้กรรมการหรือเรียกได้ว่าเป็นครูประจำชั้นในรายการเนี่ยนะคะ อย่างโซยอนนะคะจากวง Gidle เนี่ยถึงกับไม่ค่อยพอใจนะคะกับผลจากการโหวตในห้องส่ง โดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้กล่าวถึงผู้ชมในห้องส่งนะคะว่าตอนประตูเปิดเนี่ยฉันคิดว่าคนโหวตไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่านะ ที่จริงนี่เป็นโชว์ที่แย่ที่สุดในบรรดา stage ในวันนี้เลย มันเลยทำให้ฉันเนี่ยโกรธไม่ลงเลยค่ะ มีผู้เข้าร่วมรายการที่ทำได้ดีทำงานอย่างหนักเพื่อมาที่นี่ แต่ประตูกลับไม่เปิดออกด้วยซ้ำผู้โหวตควรจะกดปุ่มโหวตอย่างมีความรับผิดชอบนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่โซยอนเนี่ยกล่าวในรายการนั่นเอง ที่โซยอนต้องออกมาพูดแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าโชว์ก่อนหน้าเนี่ยอย่าง River เนี่ยถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมากๆ แต่ว่าไม่ได้รับโอกาสในการเปิดประตูโชว์นะคะ แต่โชว์ที่แย่มากที่สุดในรายการเนี่ยกลับถูกเปิดประตูออกมาอย่างง่ายด้วยซ้ำนะคะ พอรายการ EP ที่ 1 ออกไปเนี่ยก็มีกระแสชื่นชมโซยอนอยู่เยอะมากๆนะคะ ที่เธอเนี่ยถือว่ากล้าพูดตรงๆนะคะ กับผู้ชมในห้องส่ง แล้วก็พูดถึงจุดบกพร่องของการโหวตรวมทั้งมองถึงความสามารถแล้วก็ความพร้อมของผู้แข่งขันทุกคนนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้ออกมาพูดคุยกันนะคะสำหรับรายการ Teenage Girl นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสพูดถึงรายการนี้เนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะก็จะต้องรอติดตามกัน เพราะว่าถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการ Survival นะคะที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่เราเนี่ยได้เอาออกมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ